วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี เป็นประธานสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ในรอบสัปดาห์นี้มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันจึงเป็นโอกาสให้ประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศอย่างเนืองแน่น กลุ่มชาติพันธุ์และชนพื้นเมือง สี่สิบเอ็ด ชนเผ่าทั่วประเทศไทยล้วนเทิดทูนแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า อย่างไม่เสื่อมคลายอาทิ กะเหรี่ยง ม้ง อาข่า มูเซอร์ ไทยทรงดำ คะชิน ลีซอ ได้จัดกิจกรรม รวมใจพักกลุ่มชาติพันธุ์ และชนเผ่าพื้นเมือง น้อมใจแสดงความอาลัยพ่อหลวงของแผ่นดิน ชาวไทยภูเขาจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แต่งกายชุดประจำเผ่า ประคองพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย ขณะเดียวกัน มูลนิธิโครงการหลวงภาคเหนือ นำชาวไทยภูเขา ห้า จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน แม่ฮ่องสอน และพะเยา รวม เจ็ด ชนเผ่า คือลาหู ปะหล่อง จีนยูนาน ปะกาเกยอ ลีซอ อาข่า และม้ง พร้อมเจ้าหน้าที่โครงการหลวง รวมเกือบ สองพัน คน เดินทางมากราบสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานโครงการหลวงทำให้ทุกครอบครัวมีอาชีพมั่นคง มีรายได้จากการปลูกพืชเขตหนาวทดแทนการปลูกฝิ่น โอกาสนี้ได้นำพืชผลจากแปลงในโครงการหลวงของตนเองมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อมอบให้สำนักพระราชวังนำไปประกอบอาหารให้แก่ประชาชนที่มากราบสักการะพระบรมศพด้วย การบันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญของชาตินับแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมากระทรวงวัฒนธรรมรวบรวมภาพประวัติศาสตร์ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวในส่วนกลางส่วนภูมิภาคและต่างประเทศรวบรวมจัดทำจดหมายเหตุฉบับราชการและจดหมายเหตุฉบับประชาชน มีช่างภาพบันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แบ่งเป็นช่างภาพจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติช่างภาพเครือข่ายของศิลปินแห่งชาติในภูมิภาคและช่างภาพมืออาชีพนับเป็นการรวมช่างภาพจิตอาสาร่วมกันบันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญของชาติครั้งนี้มากถึง สี่ร้อยแปดสิบ คน โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดทำประมวลภาพเหตุการณ์งานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า หรือจดหมายเหตุฉบับประชาชนตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จจำนวน สาม ชุดชุดละ สาม เล่มได้มีการส่งภาพเหตุการณ์เข้ามาแล้วกว่า สี่หมื่น ภาพเพื่อบันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้ไว้ให้ชนรุ่นหลังศึกษาเรียนรู้ต่อไป